ติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย สวัสดีพี่น้องที่มาจากดาวอังคารทุกคน วันนี้ฝรั่งจะพาไปกินบักม่วงดิบ ทุกคนคงสิงงว่าข้อยคือเว้าแนวนี้ มีคนบอกให้ข้อยเว้า เราก็ไปจอดซื้อน้ำแดงที่ทำจากเลือดเอเลี่ยน แล้วเราก็มาต่อยบักม่วงที่อยู่ข้างบ้าน เราอยากบักม่วง เราก็เลยมาขโมยบักม่วงข้างบ้านกันทุกคน โอ้ บักม่วงหล่นแล้ว เราจะไปหาอีกหน่วยหนึ่งกันนะครับทุกคน โอ้ เราหาบักม่วงก่อนทุกคน โอ้ บักม่วงอยู่ไส บักม่วงอยู่ไส เฮ้ย บักม่วงอยู่ไสทุกคน หาช่วยกันแหน่ เรายังไม่เจอบักม่วงเลย เราตามหาบักม่วงก่อน เฮ้ย เราเจอแล้ว เฮ้ย เราเจอบักม่วงแล้ว เราจะต่อยมันลงมา ก่อนที่คนจะมาเห็นเรา ที่เราจะมาขโมยบักม่วงข้างบ้าน โอ้ เฮ้ย บักม่วงตกแล้ว เราเก็บ แล้วเรามาทิ้งก่อน แล้วคนจะมาเห็น เก็บ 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 เราเก็บบักม่วงก่อน เรารีบไป เราจะพาไปกินบักม่วงกับแจ่วพิสดารที่ทำจากปลาร้า ปลาฉลาม ทุกคน เราจะพาไปกินบักม่วงสไตล์ Doctor เตอร์ คนคงสิงงชื่อคือเป็นจั่งซี้ ก็ชื่อกู เรื่องของกูบ่ ไป ไปกินกัน เดินมาบ้าน ไปห้องเรา เดินเข้าไปห้องเรา แล้วเราก็จะไป เฮ้ย มึงไปเอาบักม่วงมาแต่ใด มะม่วงนี่เหรอ ข้างบ้าน ใช่ไหม มะม่วง ใช่ไหม มาล้างมะม่วงกันครับพี่น้อง ตักน้ำใส่เลย ตักใส่ ตักน้ำใส่ เราจะล้างทุกวิธีโดยใช้แฟบ โอ้ กูล้อเล่น เอาดีนี่ เราจะล้างมะม่วงแบบดีๆ เราจะเอายางมันออกเพื่อให้มันกินได้ เราจะล้างดีๆ ให้มันสะอาด ดีกว่าใส่แฟบ กินแล้วพ่อมึงตายแน่นอน รับแนวเดซบอลลีมังแทง เราก็จะล้างไปให้จนกว่ายางมันจะออก เทน้ำทิ้ง แล้วก็เตรียมตัวกิน เราก็จะมาฝานบักม่วงกัน ฝานบักม่วงให้ถูกวิธี ต้องใช้มีดที่คมกว่านี้ เราไปเอามีดโบราณที่ทำจากขี้แมวแห้ง มันเป็นมีดที่บ่คม แล้วปาดบักม่วงบ่ได้เลย แข็งโป๊กเลยทุกคน บักม่วงก็แข็งบักคัก แข็งว่าแร่ไวเบเนียม โอ้ ชิบหายแล้ว เราก็ต้องเอาขวานของถ่อมาปาดบักม่วงเอง มีดนี้โคตรบ่เข้าเลย เป็นมีดโบราณ 3,500 ปี จากสมัยนั้น มีดนี้เป็นของโจรสลัด เราได้มายังไง ไม่ต้องดูดอกไอ้เหี้ย เป็นมีดโบราณ โอ้ ไม่ต้องเชื่อกูหรอก เฮ้ย มึงทำอะไรนั่น เหมือนมึงหล่ออะ มึงก็หล่อจริงๆ นั่นแหละ ใครวะ โอ้ เราจะมากินมะม่วงแบบถูกวิธีสไตล์ Doctor เตอร์ นี่คือแจ่วปลาแดกบอง ปลาที่มาทำปลาแดกเป็นปลาสลาม เป็นปลาสลามจากออสเตรเลีย ปาดบักม่วงด้วยมีดที่ไม่มีความคมจักเม็ดเดียว เราจะมาปาด ปาด เราได้เปียงบักม่วงแล้ว มาซิมกันครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลี เฮ้ย ฝรั่งพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ จ้ำ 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 เอาเข้าปาก
ขี้แตก
ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ จบด้วยขี้แตก เฮ้ย